Easy Set สเปรย์จัดแต่งทรงผมเปลี่ยนทรงผมคุณได้ในพริบตา ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม
ข้าวกล่องหอมมะลิอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ เอส ที วี ตราวิถีไทย ห่วงใยสุขภาพคุณ
ช่วงสุดท้ายนะครับวันนี้เราคุยกันต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้ในหัวข้อ สิบเอ็ด ปี สิบเอ็ด กันยาอเมริกากับ Smart Power นะครับอาจารย์พมรครับที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือระบบการเมืองของโลกเนี่ยนะครับหลังการ หลังการประกาศสงครามต่อต้านก่อการร้ายหลังเหตุการณ์ สิบเอ็ด กันยาต่อเนื่องมาจนวันนี้มันก็ สิบเอ็ด ปีแล้วเนี่ย
ครับ
อเมริกาเขายังไงครับเขาเขาดำเนินการสานต่อยุทธศาสตร์การครอบงำการเมืองโลก ไปปล้นที่นั่นที่นี่อัฟกานิสถานอิรักลิเบียเพื่อยุทธศาสตร์ทางด้านพลังงานหรือน้ำมันเนี่ย เขา
ทุกอย่างฮะ
อ่าครับ
ทุกอย่าง
เพื่อเศรษฐกิจอ่าตรงนี้เขาทำสำเร็จไปมากน้อยแค่ไหนและเขากำลังจะทำอะไรต่อการเลือกตั้งประธานาธิบดีปลายปีนี้จะเป็นจุดเปลี่ยนของอะไรหรือเปล่าระหว่างเดโมแครตกับริพับลิกันโอบามากับรอมนี่มีอะไรแตกต่างไหมอาจารย์ครับ
ครับ เอาว่าหลังจาก หลังจากนายวันวันเนี่ยเขาทำอะไรบ้างนะครับ กิจกรรม เขาจะคึกคักอยู่ทาง ตะวันออกกลาง
ใช่
นะครับไปที่แอฟริกา อัฟกานิสถานเบ็ดเสร็จ
ครับ
ทุกวันนี้ผมใช้คำว่า install เขาก็ติดตั้งประธานาธิบดีเข้าไปคือฮามิดคาไซเป็นคนของเชฟรอนเก่า
ครับ
นะเป็นคนของยูนิแคล แล้วก็เคยเป็นลูกจ้างอยู่ใน ซี ไอ เอนะครับก็เอาฮามิดคาไซขึ้นมาเป็นประธานาธิบดี
อืม ครับ
นะครับ ก็เอาน้องชายฮามิดคาไซมาทำบริษัทคล้ายๆกับบริษัทน้ำมันแห่งชาติอย่างเงี้ยขึ้น นะฮะแล้วก็เริ่มประมูลแปลงสัมปทานออกกำลังจะเริ่มขุดเจาะเพราะที่ผ่านมาอัฟกานิสถานยังไม่ได้ผลิต crude oil นะครับแต่แต่มีศักยภาพ นะฮะก็บริษัทจีน ก็เป็นผู้ได้สัมปทาน
ครับ
บริษัทจีนที่ได้สัมปทานนี่ก็เสนอรู้สึกจะเจ็ดสิบ สามสิบ
อืม
นะฮะเสนอให้ทางอัฟกานิสถานนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะแล้วจีนเอาสามสิบบริษัทจีนเอาสามสิบ
สามสิบ
เจ็ดสิบนี่หมายความว่าให้ให้เข้ามาถือหุ้นเลยรับรู้ รายได้เหมือนกันนะครับนะฮะ ก็ถือว่าอัฟกานิสถานนี่เบ็ดเสร็จ นะความจริงเรื่องอัฟกานิสถานเนี่ยจะต้องมองอีกมิติหนึ่งว่า ตั้งแต่การเข้ายึดอัฟกานิสถานมาเนี่ยอัฟกานิสถานกลายเป็นแหล่งผลิตเฮโรอีน ป้อน world demand ในความต้องต้องการโลกทั้งในภาคเสพติดทั้งในภาคการแพทย์
อ๋อ
นะครับในภาคการแพทย์อย่าลืมว่า เฮโรอีนเนี่ยมอร์ฟีนนะฮะ ไปสู่เฮโรอีนและไปสู่ยาอีกหลายตัว
ครับ
นะยาอีกหลายตัว ซึ่งมันทำให้คู่แข่งไม่มีโอกาส แข่งขัน นะฮะเพราะว่าเพราะว่ามันปลูกไม่ได้ <laughs> ใครปลูกกูจับหมดใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็พอเสร็จอัฟกานิสถานแล้วแกก็ไปเผด็จศึกอิรัก
ครับ
นะฮะซึ่งอิรักก็มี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  oil reservoir นะฮะมีแอ่งน้ำมัน มีแหล่งน้ำมันใหญ่ ซึ่งพิสูจน์แล้วเป็น proven reservoir แล้วนะครับว่าใหญ่นะฮะอาจจะเรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
ก็ก็ปล้นเสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นขุมทรัพย์ใหญ่นะฮะก็ปล้นเสร็จก็
สองที่ละ
ฮะสองที่ส่วนอื่นก็ได้ได้ไปเยอะทั้งเงินของซัดดัมฮุเซนที่อยู่ในธนาคารต่างประเทศต่างๆนานานะครับ ก็
ลิเบียล่ะอาจารย์
ลิเบียก็ ลิเบียก็ก็เสร็จไปแล้วแต่ผมเชื่อว่ายังมีแรงต้านอยู่แต่ไม่รุนแรงเพราะว่าลิเบียนี่เขา deploy คือเขาส่ง Black Water ไปค่อนข้างเยอะ
อืม
นะฮะแล้วก็แล้วก็ คนลิเบียไม่ได้ถูก train ไว้ให้เพื่อการรบเพราะว่า พื้นที่กว้างใหญ่คนน้อยนะครับแล้วก็ แล้วก็ สมัยกัดดาฟีอยู่นี่นะครับแกก็ให้ความสุขสบายกับประชาชนค่อนข้างมาก
อืม
ถือเป็นตัวอย่างนะผมถือว่าชาวลิเบียนี่มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ ที่ดีกว่ายุโรปอีกหลายประเทศนะ
ครับ
นะอีกหลายประเทศ
ถ้างั้นอาจารย์มองเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดเนี่ยวันนี้ทูตสหรัฐประจำลิเบียเสียชีวิตหลังกลุ่มติดอาวุธบุกเผาสถานกงสุล คริสโตเฟอร์สตีเวนเป็นหนึ่งในสี่เจ้าหน้าที่สหรัฐที่เสียชีวิตหลังเหตุประท้วงต่อต้านสหรัฐในลิเบีย มันจะนำไปสู่อะไร
ถ้าจะมองย้อนกลับไปเร็วที่สุดก็
มันเป็น pretext อีกป่ะ
เราก็มองกลับไปเหมือนตึกเวิลด์เทรดนะฮะ
pretext อีกแล้ว
ครับเรากำลังคิดว่าเราต้องคิดต่อทันทีเลยว่าคุณระเบิดสถานกงสุลเนี่ยคุณกำลังคิดจะทำอะไรคุณคิดว่าคุณจะคงกำลังคุณไว้ต่อหรือว่าคุณจะขออะไรเพิ่มจากคอนเกรสหรือเปล่า ใช่ไหมฮะนะเพื่อให้มันสมเหตุสมผลในการคุณจะอนุมัติงบประมาณเพราะตอนนี้มันมีงบประมาณที่เรียกว่าตั้งไว้ก้อนหนึ่งที่ยังไม่ได้แจกแจงรายละเอียด
ครับ
นะฮะโดยเหตุเพื่อการพิทักษ์สันติภาพโลกเนี่ย นะครับก็ตั้งงบไว้ก้อนหนึ่งเริ่มเทิมแล้วตอนนี้คนอเมริกันเฉลี่ยแล้ว หัวละห้าหมื่นเหรียญนะนี่นะฮะนี่ซึ่งเรียกว่าต้นทุนประกันสันติภาพที่ค่อนข้างแพงนะ นะฮะติดหนี้คนละประมาณห้าหมื่นเหรียญต่อหัวนะครับนะฮะและส่วนใหญ่ก็คือมันก็หายไปอยู่ในกระเป๋ามือของพวก <laughs> ที่อาจารย์นิวัฒน์ชัยท่านเขียนให้นะครับพวกไซออนิสพวก ซี เอฟ อาร์ พวกกลุ่มทุนน้ำมันทั้งหลายร่ำรวยกันมหาศาลนะครับร่ำรวยกันมหาศาลเพราะฉะนั้นในลิเบียเนี่ย ผมก็ดูข่าวแล้วผมยังไม่คิดว่าจะมีคนกล้าระเบิดนะเพราะว่าเขา control ได้ค่อนข้างเบ็ดเสร็จแล้วนะครับคือเรียกว่ากลุ่มโจรของอเมริกันในคราบของแบล็กวอเตอร์เนี่ยนะครับนะฮะซึ่งเป็นหน่วยรบเหมือนหน่วยรบทหารพรานเราของเทพสามสามสามนะฮะพลโทวิทูลยศวัสดิ์เห็นไหมแล้วนี่นี่นี่เราจะเห็นชัดเลยนะฮะว่า ซี ไอ เอ สมัยนั้นก็ใช้เงิน ให้พลโทวิทูลเป็นเป็นเจ้าการใหญ่ นะครับจัดหาคนส่งไปรบเวียดนาม
ครับ
เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะจัดหาคนไปรบเวียดนามไทยก็เป็น mercenary นะฮะนะฮะเป็นเป็นเรียกว่านักรบ นักรบที่เข้าไปคือระหว่างที่เขารบกันอยู่สองฝ่ายเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราจะไปช่วยให้ฝ่ายนี้นะฮะชนะเนี่ยนะฮะเรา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 ก็ส่งทหาร นอกเครื่องแบบเราเข้าไปนะฮะทหารนอกรูปแบบงั้นนะฮะแต่ Black Water ของอเมริกานี่มันค่อนข้างจะค่อนข้างจะค่อนข้างจะโหดนะฮะนะฮะมันก็เรียกว่าถ้าเราดูข่าวทุกวันนี้จะเห็นเลยนะฮะมันก็ขับรถชนผู้หญิงตั้งท้องอะไรมันนะฮะมันนึกอยากยิงปืนมันก็ยิงกลางเมืองนะฮะขับรถชนตู่คนนั้นชนตู่คนนี้นะครับ
โทษทีอาจารย์ครับเมื่อกี้เราเมื่อกี้จะพูดถึงตอลิบัน เมื่อไม่กี่วันก่อนเลขาธิการปปง
ฮะ
แถลงข่าวเรื่องพบความเชื่อมโยงกลุ่มก่อการร้ายในพื้นที่ภาคใต้เชื่อมโยงทางการเงินกับตอลิบันเอ๊ะ ทำไมมันมาเชื่อมโยง
ถ้า ซี ไอ เอ สั่งให้หยุดเหตุ เหตุการณ์ปักใต้จะหยุด
ถ้า ซี ไอ เอ สั่งให้หยุด
ถ้า ซี ไอ เอ สั่งให้หยุด
อ้าวแสดงว่า ซี ไอ เอ อยู่เบื้องหลังแล้ว
ผมเชื่ออย่างนั้นนี่โดยประสบการณ์ผม นะครับ
เอาแล้วที่มีการเนี่ยอย่างเมื่อวานนี้มี อาร์ เค เค แปดสิบ คนบอกนี่ตัวจริง มาคุยมาเจรจาจะวางปืน
คือคือสูตรพวกนี้นะครับ เขาต้องการ agitate politics นี่การสร้างการเมืองให้มันปั่นป่วนในแต่ละประเทศนี่เป็นสูตรสำเร็จของ ซี ไอ เอ อยู่แล้ว
ครับ
นะ ซี ไอ เอ ทำอยู่แล้วนะครับ ผมถึงไม่เชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าพี่น้องเสื้อเสื้อแดงเราหยิบอาวุธขึ้นมายิงหรือว่า ผมเชื่อว่าเป็นคนที่เขา train ไว้ นะ train ไว้ นะฮะ ก็มันจะแปลกอะไรถ้าผมจะให้เงินนายทหารคนหนึ่งไปผมบอกให้ยุไปจัดการหาคนทักสี่ห้าร้อยคนนะใช่ไหมล่ะอัวเอาไปเนี่ยคิดค่าหัวหมดเลยหัวละห้าพันบาทต่อวันอะไรต่างๆคิดให้ใช่ไหมฮะเพราะผมก็จ่ายเงินให้ไปโอเคอยู่ไปนี่ห้าร้อยล้านใช่ไหมนะฮะอยู่ไปจัดการให้ได้ตามวัตถุประสงค์นี้นะครับนะฮะเขาไม่ได้ใช้ฝรั่งนะครับเขาใช้คนไทยนี่แหละนะครับทำนะครับนะฮะเราเราจะเห็นว่าในเหตุการณ์ชุมนุม ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะเราไม่อยากจะเอ่ยให้กระเทือนใจกันเนี่ย มีนายทหาร อยู่อย่างน้อยสองท่านนะฮะเป็นนอนบัญชาการอยู่ หลังเวทีเนี่ยนะครับเป็นเป็นนายทหารที่เป็นนายทหารชั้นชั้นนายพลนะครับที่ยังกินเงินเดือนภาษีอากรประชาชนอยู่นะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นการประประประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะนะครับ ผมคิดว่า ซี ไอ เอ ยังมีบทบาทอยู่อยู่ในประเทศไทยค่อนข้างสูงนะ
ครับเบื้องหลังความวุ่นวายต่างๆ
สูง อยู่เบื้องหลังความวุ่นวายต่างๆเสื้อแดงนี่ใช่แน่นอนเสื้อแดงนี่ผม
ทั้งเรื่องภาคใต้ทั้งเรื่องเสื้อแดง
เหมือนว่าผมรู้เลยว่านี่งานของถวัลย์ดัชนีอ่ะงานของอาจารย์ช่วงอ่ะนะครับผมบอกเลยว่านี่งาน ซี ไอ เอ
มีลายเซ็น
อ่ะมันมีลายเซ็น
ครับสุดท้ายครับอาจารย์เนื่องจากเวลาหมดละ
มันมีลายเซ็นมันอยู่
เลือกตั้งล่ะประธานาธิบดีปลายปีนี้
ผมไม่ค่อยให้ความ ไอ้นั่นแต่ว่าผมสนใจนะ สนใจเพราะว่าผมถือเหมือนที่ผมบอกกับคุณเติมศักดิ์เที่ยวก่อนว่ามันเป็นกระบวนการแหกตาประชาชน มันเป็นด้าน
ยัง
election เพราะอำนาจที่แท้จริงนี่มันอยู่กับ establishment มันเป็น a group of people holding most of the power
อืมอืมอืม
and influence
ครับ
in a society, in a government or society นะครับอำนาจที่แท้จริงของอเมริกานี่มันคืออำนาจพวกไซออนิสต์
ครับ
ที่อาจารย์นิวัฒน์ชัยท่านใส่ไว้บนหัวเนี่ยนะครับคืออำนาจของพวกไซออนิสต์นะฮะอำนาจของ ซี เอฟ อาร์ อำนาจของ Rockefeller อำนาจของทุนทุนของทุนน้ำมัน
ทุนน้ำมัน
ไม่ว่าใครจะขึ้นมาก็ตามในรอบ สี่ ปี มันเป็น Tweedledee Tweedledum นะ Alice in Wonderland เราจะเห็นฝาแฝด Tweedledee Tweedledum เหมือนเหมือนกัน
ตกลงโอบามากับรอมนี่เป็นเพียงทวีเดอร์ดีกับทวีเดอร์ดำ
นะครับ Tweedledum คือเขาคิดว่าหน้าโอบามาจะช้ำแล้วเขาเขาปั้นแกขึ้นมาเพื่อใช้กับสถานการณ์ที่เขาจะกินรวบ คือบุชถูกโจมตีมาก โดยเฉพาะเหตุการณ์ World World Trade Center
ครับ
ริพับลิกันก็จำเป็นจะต้องถ่ายหมากออกถ่าย load ออกไปก่อน เพราะว่า pressure มันแรงเกินไป
เลยเอา โอบามามาคั่นซะหน่อย
นะฮะก็เลยจะถ่ายถ่ายน้ำหนักไปลงไอ้เดโมแครตก่อนนะฮะก็อาจจะให้แค่สี่ปีนะ แต่ว่าเพื่อเผลอเขาอาจจะให้อยู่ต่ออีกสมัยหนึ่งเพราะว่าแกก็ทำงานตามใจนายทุกอย่างนะครับฮิลลารีแกก็เป็นลูกลูกลูกน้องที่ดีของ ซี เอฟ อาร์ นายนายว่าแกก็จัดการให้หมดเลยนะครับไปควบคุมการรบเองลิเบียแกก็ไปบัญชาการเองนะฮะซีเรียแกก็แอบไปนะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็เขาอาจจะใจดีให้อยู่ต่อ
ครับ
นะครับ
มันเกี่ยวกับอะไรที่อะไรนะที่รอมนี่ถูกโจมตีว่าเป็นมอร์มอนเนี่ยแล้วก็โอกาสจะเป็นประธานาธิบดีคงคงยาก
ผมอ่านบทความที่คุณเติมศักดิ์ส่งลิงก์ไปให้ แล้วผมก็คิดว่า น่าจะเป็นบทความที่เต้าโดยฝ่ายของฝ่ายของริพับลิกันเอง
อ๋อ
เนื่องจากโอบามาถูกโจมตีว่าจุดอ่อนโอบามาคือแกเป็นคนไม่มีศาสนา
อ๋อ
แกอ้างว่าพ่อแกเป็นมุสลิม เพราะนั้นแต่ว่าแกไม่ใช่ แกไม่ใช่มุสลิม
ครับ
นะฮะนะฮะแกไม่ได้ละหมาด แกไม่ได้ถือวิถีของชาวมุสลิม และแกก็ไม่ไม่ใช่คริสต์เพราะว่าแกไม่ได้เข้าโบสถ์
ครับ
นะคนก็ถือว่ามันเป็นคนไม่มีศาสนา แต่จุดแข็งเขาก็เลยก็ต้องเอาจุดแข็งของ ของรอมนี่เนี่ยขึ้นมาพูดว่ารอมนี่นี่เป็นมอร์มอนนะ
อืมอืม
ใช่ไหมชาวมอร์มอนนี่ก็เคร่งนะเขาเกรงว่าอ้าวถ้างั้นก็เกิดว่าเราเลือกรอมนี่รอมนี่เลยเป็นประธานาธิบดีใช่ไหมฮะแล้วก็หมายความว่า you จะเอา ศาสนาเนี่ย เอาพระเจ้าเข้ามานั่งอยู่ในทำเนียบเลยใช่ไหมฮะซึ่งความจริง ถ้าคำถามนี้มันมันเป็นคำถามที่ดีนะ จะต้องถามว่าแล้วเราเอาพระเจ้าหนีการเมืองทำไมล่ะ ใช่ไหมผมยังคิดว่าถ้าการเมืองอยู่กับพระเจ้า นะครับ การเมืองจะสงบกว่านี้นะเหมือนท่านพุทธทาสว่านะครับ
อืม
ว่าการเมืองที่มันไม่มีพระเจ้านี่มันการเมืองชิบหายนะ
ครับ
นะครับชิบหายนะ
แต่อาจารย์ก็ไม่เชื่อว่ารอมนี่จะขึ้นมาได้
มันถ้าวัดกันณเวลานี้เรายังไม่รู้ว่าสถานการณ์จะทำให้เขาเขาได้ขึ้นหรือไม่นะครับ เพราะว่ามันมัน คือ นายใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังฉาก establishment จะต้องดูว่าไอ้ popularity มันได้หรือไม่
อ๋อฮะ
ใช่ไหมฮะนะฮะประชาชนอเมริกันเป็นอย่างไรใช่ไหมฮะน้ำหนักเทไปทางไหนใช่ไหมฮะกรรมการจะได้สั่งได้นะครับแต่ว่าไม่ว่าใครขึ้นมาก็ตามใช่ไหมฮะต้องไปรับคำสั่งจาก ซี เอฟ อาร์ ใช่ไหม อย่าต้องฟัง
ซึ่งรับมาจากเซลนี่สินี่
อ่าซึ่งต้องรับมาจากพวกไซนิสอีกทีหนึ่งนะถ้าถ้าไม่อยู่ในโอวาทคือ ออกไป
อืม
จบ
อืม
นะฮะจบเพราะฉะนั้นจะต้องกลับไปดูไปอ่านบันทึกของไอเซนฮาวนะฮะไปดูคลิปอย่างที่ผมเคยฉายกับคุณเติมศักดิ์หรือคุณปานเทพนะว่าจอห์นสันแกแกก็บอกว่าเขาสั่งงานแรกของฉันเลยที่เขาสั่งมาก็คือว่าให้จับจานกระเดียม กับโงดินเดียม
อืมอืม
ใช่ไหมเพราะนั้นมันมันมีอำนาจเหนือเหนือประธานาธิบดีนะฮะเหมือนเราบอกว่าไอ้พลเอกเสถียรเหมือนศาลศาลปกครองบอกพลเอกเสถียรดูจะผิดนะเพราะว่าเอาโผเนี่ย
ความลับราชการ
เอาความลับราชการไปให้
ไปให้พลเอกสุรยุทธ์ไปให้ป๋า
ฮ่าฮะแต่ศาลไม่นึกนะว่ามันมีผู้มีผู้มีบารมีโทรมาสั่งให้ทำโผสมมตินะครับนะอันนี้คือถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งนะฮะนะว่าโผนี่มันไม่ใช่ว่า คือมันมีบุคคลที่เรียกว่าไม่ได้อยู่ในระบบราชการเนี่ยนะฮะโทรมาสั่งให้ราชการเนี่ยนะสั่งให้รัฐมนตรีนี่จัดโผตาตามใจตัวเองไอ้อย่างนี้จะคิดไหม
เออตรงนี้เป็นมุมที่ที่ขาดไป
นะครับมิตินี้นะครับ ถ้าจะวกพูดไอ้เรื่องนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ผมก็เห็นว่าเพราะว่าบังเอิญ
หนึ่งนาทีครับอาจารย์ครับเชิญครับ
นะตอนตอนนั่งรถมานี่ฟัง คือ พลเอกชาตรีใช่ไหมฮะได้กลับคืนใช่ไหมศาลคุ้มครองนะฮะ
ใช่ ครับ
ผมคิดว่ากรณีนี้ศาลศาลท่านแหมถ้าเราจะใช้ก็เดี๋ยวจะ คือศาลท่านทำไม่ถูก นะไม่ถูก คือความจริง ไม่ใช่อำนาจของรัฐมนตรีผมบอกแล้วว่ารัฐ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 ธรรมนูญนี่เป็นกฎหมายสูงสุดของชาติและผูกพันทุกองค์กร
อืม
นะครับการ แต่งตั้งข้าราชการฝ่ายทหารและข้าราชการฝ่ายพลเรือน
ครับ
ตำแหน่งปลัดกระทรวงอธิบดีและเทียบเท่า นะฮะนี่โปรดเกล้า นะฮะการให้พ้นจากตำแหน่งโปรดเกล้า โปรดเกล้าฮะท่านจะแต่งตั้งนายพลระดับไหนก็ช่างยศเท่าไหร่ก็ช่างแต่ถ้าเป็นปลัดกระทรวงอธิบดีและเทียบเท่า ต้องเป็นพระราชอำนาจ และพระราชอำนาจนี้ไม่ใช่พระพระราชาประสงค์เองมันเป็นเจตนารมณ์ร่วมของปวงชนชาวไทย ที่ให้พระมหากษัตริย์ใช้อำนาจอธิปไตย นะฮะผ่านทางรัฐสภาศาลและก็คณะรัฐมนตรี
ครับ
ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้นะเพราะฉะนั้น พลเอกสุกำพลไม่มีอำนาจไม่มีอำนาจ
ครับ
นะไม่มีอำนาจเลยเพราะเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์ศาลท่านไปไม่ถึง ศาลปกครองไปไม่ถึงพอๆกับสมัยคุณรสนาท่านบอกว่าถ้าจะเอาปตทออกจากตลาดหลักทรัพย์จะเกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจ
ครับ
เห็นไหมฮะท่านเห็นความสำคัญของตลาดที่เหนือกว่าประโยชน์ของของมหาชนในชาติ เห็นไหมศาลปกครองทำผิดอีกแล้วเรื่องนี้
ครับ
นะครับ
ครับก็ทิ้งท้ายวกเข้ามาเรื่องเรื่องการเมืองเล็กๆนะครับ <laughs> ก็เรื่อง จักรวรรดิอเมริกาขอใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ
คงได้คุยกับอาจารย์ภมรต่อเนื่องในอนาคตข้างหน้า
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับอาจารย์ภมรครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
วันนั้นข่าวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ